ครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านวันนี้ผ่านมากาฬสินธุ์มาเห็นวัวตัวหนึ่งมันเตะตามันจอดอยู่มันจอดดิมันถูกผูกอยู่ข้ามถนนครับนี่อันนี้เป็นถนนนี่ผมก็เลยเฮ้ยวัวใครวะ ข้ามถนนตัวนี้มันวัวใครอะเห็นแล้วมันมีแบบ พี่น้องเกษตรกรผู้จัดใจจริงผมอยากให้เกษตรกรได้แบบนี้ไปเลี้ยง ดูมันแข็งแรงอะแล้วก็ดูมันแบบ เฮ้ย มันใช่อะเอ้าเจ้าของว่าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เป็นจังไหนนี่งัวเจ้าบ่นี่
งาน
โอ้ยมาหลักเบิ่งงัวได้นี่ซื้อหยังนี่ซื้อหยังนี่ซื้อน้ำในท้องเรื่องแถวนี้เขาเอิ้นหยัง
ซื้อเจ้าเด่นครับ
จะเด่นมาครับ
ครับผม
เป็นงัวของ
หมอลินฟาร์ม
หมอลินฟาร์มเอาที่อยู่อันไหนก่อนที่อยู่ตรงนี้
ครับ อันใด
ที่อยู่ตรงนี้ที่เขาจะมาเบิ่งงัวนี่
โอ้ บ้านโปโลครับ
มันโปโล
กรมราชไสยอำเภอกรมราชไสยครับ
อ๋ออ
จังหวัดกาฬสินธุ์
ยู่โซนพี่สิทธิ์โซนพี่เนม
แมนครับ
โซนนี้เนาะ
ครับ
โอ้เบอร์โทรยังก่อน
0872323761
ผสมจริงบ่นี่
ผสมเทียมครับ
โอ้สมเทียมดิมานี่มาเบิ่งเลยนะมันคือเด็กคักแท้นะ มันซื้อหยังเกาะ
เจ้าเด่นกาฬสินธุ์ครับ
เด่นกาฬสินธุ์มันคือตูกหนาคักแต่ว่า
ครับอายุ27 เดือนครับ
27 เดือนก็2 ปีหน่อยเองนะ
ครับ
ผลิตเองหรือไปได้ไหมเส
น้ำตามลูกค้าครับ
บ่ตามลูกค้านี่หมายถึงว่าอะไร
ไปซื้อน้ำลูกค้าครับ
อ๋อลูกค้าผลิตได้เขาก็ไปซื้อมา
งานครับ
เฮ้ย เดี๋ยวพี่ลินมันเคย ผ่านเซียนสันผ่านอะไรยังนี่
คนไม่เคยเห็นครับ
ผมก็ว่า
ไม่เคยเห็นครับ
โอ้ เฮ้ยวัวตัวนี้ใช้ได้วะ
ไม่มีคนเห็น
เป็นลูกใครนี่
<laughs> ลูกมาริโอ
มาริโอกับ
แม่แชมเปี้ยนอีสาน
ยายล่ะ
ยายแดงอีสานครับ
โอ้ผมว่าอยู่ทำไมมันคือเป็นอย่างสีนี่
ตัวนี้สูง170แล้วครับ
170เอาผมว่ามันใหญ่นะ
ครับผม
เนี่ยดูพี่น้องเกษตรกร เทียบกับเราที่มาดูดิ โอ้ นี่ขนาดมันโอ้โหดู เฮ้ย
หน้าแม่มันจะคมเลยครับ
โอ้บอกว่ากับว่ามันโกง
ยังบ่เท่าแม่เลย
อ๋อแม่หน้าคมกว่านี้
ครับ
แสดงว่าวัวตัวนี้ถ้า4 ปีนะโอ้ดูไม่จืดเลยแล้วเขายังไงมันพี่ลิ้นเนี่ยมันคือเขาใหญ่เราแต่ว่า
ตระกูลมันเขาใหญ่ครับ
โอ้
ตระกูลแม่มัน
ตระกูลในอีสานบ่
แม่แชมเปี้ยนอีสานแดงอีสานครับ
แชมเปี้ยนอีสานกับแดงอีสานหน่อยดิสองอีสานตัวนี้วัวตัวนี้ โอ้พี่น้องครับ แล้วพี่ลิ้นทำไมมันอ้วนแบบนี้เลยเหรอมันปกติสายมาริโอเดี๋ยวพูดตรงๆมันก็จะคือจะนะ
ก็อยู่กับแม่แม่มันเนื้อหนังมันเยอะ
โอ้เฮ้ยดีเลย เนี่ยดูดิ เนื้อหนังมังสามันแบบโอ้
ครับ แม่มันหนังหนา
หนังหนาซาใหญ่เลยเนาะ
แม่นครับ
2 ปีกว่าน้ำเชื้อล่ะน้ำเชื้อรีดไหมหรือว่าผสมจริง
รีด
ผสมเทียมด้วยเนาะ
สมเทียมครับ
รีดเนาะ
รีดแล้วครับ
เฮ้ยเนี่ยจริงๆผมอยาก
รีด 2 ครั้งแล้ว
เหรอ
ครับผม
หมอลีนเอาไปผสมเองเพราะหมอลีนเป็นหมอ
ใช่ กับเพื่อนๆนี่แหละ
อ๋อเฮ้ยตัวนี้เด่นอีสาน
เจ้าเด่นกาฬสินธุ์
เด่นกาฬสินธุ์หลานแดงอีสานกับแชมเปี้ยนอีสาน
แชมเปี้ยนอีสาน
พี่ดิน ถ้าขายตัวขายไหม
ได้ราคาก็ขาย
จริงเหรอ
<laughs> ครับก็ได้ใช้ทุกวันอยู่
เออใช่ประมาณเท่าไหร่พี่ดินประมาณเท่าไหร่ราคา
<laughs> ก็คุยกันพูดไม่ได้
เซิร์ฟให้เนี่ย อีนี้บ่ถึง
แล้วแต่คนชอบ
200,000บ่สิ
ถ้าคนชอบจริงก็ขาย
อีนี้บ่ถึง
ถ้าคนไม่ชอบมะพร้าวก็ไม่ขาย
200,000บ่นี่
แล้วแต่คนชอบคุยกันได้
อีนี้บ่ห่วยโอ้ยมีสิทธิ์อยู่แล้วนี่พี่น้องเกษตรกรเฮ้ยตัวนี้เลยแหละตัวนี้เลยบอกเลยตัวนี้เลย ผมว่าอยู่อีสานได้ไม่นานนะเอา ตำรวจตอนนี้อะไรไม่มีเลยนะ
ไม่มีครับ
เป๊ะเลยเนาะ โอ้ โอ้พี่
แม่มันใหญ่ครับแม่
แม่มันใหญ่ใช่ไหม
เกือบ108
พี่เรียนแล้วมาอยู่กับเรานานยัง
ตั้งแต่4 เดือนครับ
เหรอ
ครับ
โอ้
ซุ่ม
เฮ้ยซุ่มจริงซุ่มจริงมาอยู่กับเรา4 เดือนแสดงว่าอยู่กับเราก็2 ปีนะไล่ๆ2 ปีเหมือนกันนะ
ครับ
ว้าย
ตั้งแต่พร้อมๆเลยแหละ
น้ำเชื้อก็มีแล้ว
เรียบร้อย
ผมว่าวัวตัวนี้รีดน้ำเชื้อได้
รีดง่ายครับ
ใช่แล้วก็ผสมจริงได้คือพูดถึงที่พูดผสมจริงได้ก็คือเหมือนราคาที่ผมถามพี่ลินเมื่อกี้เนาะเฮ้ยราคาขนาดนี้มันต่ำแล้วมันก็ผสมจริงก็ได้ขายน้ำเชื้อยิ่งดีอ่ะเพราะว่าเรา ส่งเสริมวัวแบบนี้อยู่แล้ว ผมส่งเสริมวัวแบบนี้วัวตัวใหญ่ๆเกษตรกรเลี้ยงง่ายเนี่ยผมส่งเสริมมากเลยเนี่ย นี่ดูดิ
ไอเดียนโก้ก็ออกมา3
ป้า
เดือนเหมือนกัน
ฮะ
ไอเดียนโก้ก็ออกมา3 เดือนผมเป็นก็เลี้ยงนะ
อ๋อเดนโก้นี่เจ้ากระจับเอาไว้เอาสิเดมาเอาไปแล้วตัวนี้ล่ะโอ้
เสียเนียม เลี้ยงไอเสียเนียม
ตัวนี้ยังไม่ให้ใครเอาไปใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อพี่น้องเกษตรกรทางภาคกลางภาคใต้ที่หา พ่อพันธุ์ไว้ คือตัวนี้รีดน้ำเชื้อเอาไว้สัก2 ทีเนาะสัก500สัก800 900หลอดผสมจริงคุ้มเลยนี่
รีดไป2 ครั้งนะครับ
เออนี่เห็นไหม
ครับ
เออพี่ลินก็ยังรีดเอาไว้2 ครั้ง เฮ้ยมันได้เลยดูดิ โอ้แล้วหางโคตรสวยอ่ะ ให้เป็นวัวที่หางสวยเนาะ
ครับ
ลากดินแล้วแบบโคนดูดิ
แม่เป็นสายเก่า
โอ้แม่สายเก่า
คนเก่า
พี่ลินลองมา action ให้ดูสักหน่อยดิ จับ action ให้เบิ้งในหน้าจากเบิ้งว่ารอ เออนานๆทีเราจะมีวัวข้างทางอ่ะให้เราได้ดูแบบนี้น่ะ เขาบอกว่าเป็นอีสาน2อีสานก็คือแชมเปี้ยนอีสานกับแดงอีสาน แล้วมาอยู่อีสานด้วยเฮ้ยตัวนี้น่าสนับสนุนว่ะ บอกตรงวัวตัวนี้ บอกตรงวัวนี้ต้องเอา บอกตรงเลยว่าวัวตัวนี้ต้องเอาว่ะ
แม่เป็นใบใหญ่ครับใบอ่อน
เฮ้ย บ่
เป็นใบใหญ่ใบอ่อน
แชมเปี้ยนอีสานเนาะสายรัก
หน้าคมครับ
ใช่ไหม
คมกว่าตัวนี้อีก
ถึงว่าดูดิ ดูมันให้ลูกมาหน้าคมปึ๊ดเลย พี่ลินก็เลี้ยงไว้นี่เลยเหรอนี่
ครับ
โอ้เลี้ยงไว้นี่คอกหลังบ้านแล้วนี่ครับแต่ว่างัวตัวนี้เป็นคือคนเป็นหมอเนาะมันต้องเก็บวัวไว้เผื่อได้ผสมเนาะพี่ลิน
ครับ
ไอ้ยะไอ้ยะ
ไม่ขาดครับมาเรื่อยๆครับ
ฮะ ว่าให้ขาดคอกเลยติ โอ้เนี่ยดูสิ นี่หล่อว่ะ โอ้ยพอถือต้องได้ น่าส่งเสริม ถ้าผู้ใดปากหวานมาต่อแล้วเนาะ ว่าก็ว่าเถอะ คันบ่เกิน150,000นี่โอ้ยฟามาเอาเลยครับนี่ คันต่อแล้วได้นี่แต่ว่าต้องมาต่อเด้อนี่เบอร์โทรให้ไปแล้วนะพี่ลินเนาะ
ครับ
เฟซบุ๊กผมก็ใส่ลิงก์เอาไว้ให้นะครับ
ครับ
วันนี้บอกเลยน่าสนใจผมว่าบ่ได้อยู่ก็เจ้าโดนหรอก เนาะตัวนี้พี่ลินมาเดียวเนาะ
ผมก็มีคนพูดแต่ยังไม่พูด
เจ้ายังไม่ได้
ใครพูดจริงถึงจะนั่นนะ
เปิด เจ้ายังได้เปิดตัวซื้อๆนี่โอ้นี่เรามาเปิดตัวแล้วเราโต๊ะแต่ว่างัวพวกนี้มันยืนเถลออยู่ข้างถนนนี่ที่ไหนได้เป็นงัวทีมงานเราได้นี่ โอ้หนอกเนือกเป๊ะเลยนะพี่ลิน
ครับผม
นี่ดูดิ เบิ้งทำไมโชว์สติ๊กแล้วครับผมนะไม่หัวคักๆได้ครับนี่
ธรรมชาติครับ
ธรรมศาสตร์บำบัดสร้างทุกอย่างครับ โอ้ยมันนะเฮ้ยแต่ผมชอบตรงหน้าตามันนะ
ยังไม่คมเท่าแม่เด้อ
บ่
แม่มันคมเลยเด้
เหรอ
ครับ
คมแบบโกงบอกเลยบ่
คมกว่านี้อีก
เหรอ
ดั้งขึ้นมาเลยข้างบนเลย
โอ้แสดงว่า
มันกำลังจะแต่งมันแม่
แสดงว่ามันกำลังมันต้องส่งลูกดีมันต้องแต่งตัวที่ดีเฮ้ยวัวตัวนี้วะ คือพี่ลินพูดก็พูดแต่วัวสายมาริโอในพี่น้องเกษตรกรผมเห็นมาเยอะแล้วแต่ผมผิดหวังเรื่องโครงสร้างอะนะพอมาเห็นวัวตัวนี้เลยเฮ้ยผมว่ามันได้เลยอะ โครงสร้างมันได้มาริโอต้องบอกที่ยอมรับเลยเรื่องหูหน้าตาสีสันมันเป๊ะเลยแต่มันพอมาเจอโครงสร้างตัวนี้เฮ้ย perfect ว่ะ โอ้นะสลัดเสื้อ เราต้องฝึกเสื้อครับต้องฝึกนี่
เป็นอยู่
เป็นเสื้อเยอะ
มาก่อน
เกิดอยู่ที่โซนนี้ใช่ไหม
ครับผม
อ๋อเป็นงัวอีกาฬสินธุ์เท่านี้แหละงัวอีสานนี่แหละ
วัวกมลาไสยนี่แหละ
อ๋อ เออว่ะ เส้นใหญ่ยังไม่เคยเจอ
ยังครับ
นี่ที่ผมย้ำสิผมว่าวัวตัวนี้มัน work กว่า
ไม่มีใครเจอครับ
โอ้ต้องได้เลยตัวนี้โอ้ย
ไม่รู้ว่ามีคอกวัวด้วย
ไม่เห็นอยู่คอยครับรถว่าคอยโต๊ะไก่บ้านผู้ใดมีงัวเดียงมายืนเทเลออยู่สีสันดีด้วยนี่
เอา
ฝากไปด้วยใครจะได้น้ำเชื้อเนาะ
ครับผม
ใครจะได้ตัวก็บอกแล้วพี่เขาขายอ่ะ ขายไม่ขายไปบอกผมบอกให้เลยว่าเขาขาย เพราะเราต้องมาเอาบอกเลยต้องมาเอา
มีคนชอบจริงก็ขายครับ
ได้
แบ่งกันไป
พี่ แม่นบอกแบ่งกันไป
ถ้าชอบ
แบ่งกันไปแบ่งกันไป วัวตัวนี้ รีบเลยรีบเลยครับนี่
โอ้อ่อนด้วย
พี่ลินขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผม